เป็นนางเอกแต่ไม่ใช้แบรนด์เนม บ้านมุกวรนิษฐ์ไม่อายทำกินแพ็คกระเป๋าผ้าขาย มุกวรนิษฐ์ดาราผู้ไม่มีสินค้าแบรนด์เนม เตรียมควงแอปเปิ้ลลาภิสราเปิดธุรกิจใหม่แบบมาเหนือเมฆ เป็นนักแสดงสาวที่ฝีมือทางการแสดงไม่เป็นสองรองใคร แถมธุรกิจเองชีก็ยืนหนึ่งมาตลอด สำหรับสาวมุกวรนิษฐ์ที่ขยันมาก ธุรกิจกระเป๋าหมวกขนนุ่มปุยก็ปัง เสื้อผ้าก็โดน ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะเปิดอีกหนึ่งธุรกิจ นั่นก็คือบ้านน้องสตูดิโอ สตูดิโอเช่าถ่ายภาพที่เจ้าตัวสุดแสนจะภูมิใจ เปิดให้บริการเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดยังไม่พอเท่านั้น เพราะมุกยังไม่หยุด พร้อมควงแขนแอปเปิลเปิดธุรกิจใหม่ จะไม่เหนือได้ยังไง เพราะเจ้าตัวกางแผนที่ปัก location เชียงใหม่กำลังจะมีธุรกิจที่เชียงใหม่เป็นอย่างที่ 3 แล้ว คราวนี้ทำกับแอปเปิลขอให้เราเฮงๆ ขอให้เพื่อนสู้ๆ ในการคุยงานกับฉัน จากนี้และตลอดไป เป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซีที่จับมือพากันปังจริงๆ งานนี้เพื่อนนักแสดงพากันมา mention แสดงความยินดี หนุ่มเฟียสพัชทาเองก็บอกว่าจะแวะไปหาอย่างแน่นอน งานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าธุรกิจที่ว่านี้คืออะไร เพราะเชื่อว่ายังไงก็รุ่ง คนนี้เขาจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง อายุน้อยร้อยล้านของจริง มุกวรนิษฐ์นั้นเป็นนางเอกแสนประหยัดที่เคยเก็บเงินส่งตัวเองเรียนมาแล้ว และแทบจะไม่มีของแบรนด์เนมเลย เรียกว่าเป็นนักแสดงสาวที่สวยน่ารัก และยังมีความคิดที่ดีในการใช้เงินเลยจริงๆ ที่ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากก็ตาม แต่เธอก็ยังใช้ชีวิตแบบธรรมดาและประหยัด เพราะมีความคิดว่าเงินที่ได้มา เธออยากจะนำไปดูแลครอบครัว ถึงขนาดที่เธอเคยเก็บเงินส่งตัวเองเรียนหนังสือ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระทางบ้านมาแล้ว มุกเป็นคนที่ประหยัดมากๆ เพราะเธอมีความคิดว่าเมื่อทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ดังนั้นเธอจะใช้เงินใช้จ่ายในเรื่องที่จำเป็นเท่านั้น เช่นการออกงานต่างๆ ด้านเสื้อผ้า เธอจะใช้เสื้อผ้าของร้านตัวเองที่เคยเปิดร่วมหุ้นกับพี่ๆนักแสดง เครื่องประดับ เธอก็แอบใช้ของพี่ชายของเธอ และนอกจากนั้นเธอยังเคยเผยว่าเธอมีรองเท้าผ้าใบอยู่ไม่กี่คู่อีกด้วย ที่สำคัญแฟนๆหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าน้องมุกวรนิษฐ์ต้องเก็บเงินส่งตัวเองเรียนหนังสือเพื่อช่วยแบ่งเบาทางบ้าน